กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดช่องเราด้วยนะ กดกันเยอะๆเลย กดเลย กดเลย กดเลย
สวัสดีวันนี้เราก็เจอ กราบสวัสดีก่อนนะกราบสวัสดีวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกัน เกี่ยวกับการทายตัวละครแต่เราไม่ให้ดูรหัสนะ อย่าดูอย่าดู อย่าดูอย่าดู หยุด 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 ฉันจะให้ดูค่ะ อืมโอเค งั้นก็ ขออัญเชิญคนที่จะมานั่งตรงนี้ก่อนละกันไม่มีใครมาเล่นด้วยแหละ เออเออเออมาดิมาดินี่ ไม่ต้องอะไรมากโอ้วันนี้ก็โพสท่าเยอะเกิน
ว่า
นี่ก็ได้ช่วยไปเปิดพัดลมที เปิด
ให้ทำอะไรอ่ะ
ร้อน อยากดูเฉลยไหม
เฮ้ยดีนะเฉลยไปเลยจบจบ
อันเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวยี่ไม่ได้นะ
ได้จบเลยไง
ไม่ได้ ไหนอ่ะ อืม อืมมันหน้ามันอยู่ไหนมันหนูไม่รู้อ่ะ เหมือนชักจะลืมแล้วตอนนี้
กติกาคือ
ให้ทายตัวละครหรืออายุของเขา ก็ได้ อ๋อนี่มันจะ
อายุตัวละคร
ฮะ
อายุของตัวละคร
อายุของตัวละคร
ว่ามาเรามาเลยรู้ทุกอย่าง
เราอะไร เอางี้แล้วกันกฎกติกานั่นก็คือถ้าคุณทายใกล้เคียงหรือ เอิ่ม แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยเกือบใกล้อะแต่ไม่ค่อยใกล้
บวกลบได้กี่ห้าปะบวกลบห้าปะ
ไม่ก็ที่ใกล้สุดไง
อย่างเช่น ฮะ
ก็ใครใกล้กว่ากันไง
เออ
ก็อย่างเช่นนะมี
อ่ะสมมติอ่ะสมมติตัวละครอายุยี่สิบ ป้าไทยสามสิบแม่ไทย สามสิบเอ็ด
ป้าถือว่าป้าจะได้คะแนนป้าใกล้กว่า
ป้าใกล้กว่า อ๋อเหรอผมไปไกลถึงสิบบวกลบเป็นสิบเลยโอเคโอเค
โอเค
อืม
อ่าคนที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเอาเรื่องดาบพิฆาตอสูรมาก่อนเลยแล้วกัน แล้วรูป รูปหนูก็ต้องเอาจาก iPad โอ้เฉลยเฉลย
ก็ทีละอย่าง
อืมโอเคหนูจำแล้ว <laughs> รู้แล้วว่าคนนี้อายุแค่เท่าไหร่
แค่นี้
สามสิบห้า
อ่ามีรูปให้ดูไหม
มี
อ่าต่อไปดูรูป
เดี๋ยวรูปมันจะไปจะไปจะไปนี่รูป
อุ้ยหนุ่มมาก
แล้วทำไมคนนี้อายุเท่าไหร่ อ่ะให้กล้องดู
เสียงเสียงแก่อะ
เอา
คนละภาคเขาอาจจะแก่ไง
คนภาคแก่
ยี่สิบห้า
เออใจตรงกันเลยอ่ะอยากได้ยี่ห้อ
เฮ้ยยี่สิบห้าหรอ
อ๋อ
อย่าเอาใกล้เคียงกันดิเอาคนละอัน
ฉันทายตก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอ่ะเดี๋ยวเอาไปคนละหนึ่งคะแนนเลย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ่ะ โอเคเฉลยคนนี้อายุ เพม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 คนนี้อายุยี่สิบเอ็ด
รอ
อุ้ย ใช่ไหมแม่ชนะ
ใช่ใกล้เอาไปเลยหนึ่งคะแนน
โอเค เอาไปหนึ่งกะโหลก
อ่ะแต่อันเนี้ย <laughs> เอาไปหนึ่งกะโหลก
อะไรกะโหลกวะ
อ่ะกะโหลกก็คือเราจะถูกลบคะแนน ถ้าเราเล่นไปนะ
กะโหลกควายอ่ะ
อ่ะพร้อมนะ
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะ
อ่ะคนที่สอง
คนที่สอง
うむ、これからこの少年の裁判を行うと。なるほど。
สามสองอะเสียงอะ
เอารูปมาก่อนสิ
อย่าดิ
เสียงสามสองมาก
เอามาอะไรก็สามสองสามสอง
คนนี้ยี่สิบห้า
ยี่ห้าอ่ะหนูลืมบอกว่าคนนี้ชื่อกิโย
อืม
ป้าดูไม่ใช่เหรอ
แต่คนเนี้ยชื่อเคียวโจโร่
ป้าดูการ์ตูนกับลูกไม่ใช่เหรอ
ดูไม่เคยดูอายุนี่
มันไม่ได้เฉลยในการ์ตูน
อ่ะยี่สิบห้า
ยี่ห้า
งั้นก็ยี่
ชนะ
<laughs> เอายี่สิบสอง
ยี่สิบสองแม่เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ป้าเป็นผู้ชนะ
เย
คนนี้อายุ
นี่
้
ยี่สิบ
อุ้ยเด็กกว่าคนเมื่อกี้เหรอคนเมื่อกี้หน้าเด็กกว่าตั้งเยอะเนี่ยลอก
ใช่ อายุยี่สิบ
รออะไรอ่ะ
ไปดูเฉลยมา
อ่ะ ต่อไป
ตัวต่อไปนะ
หนูก็คว่ำไว้เลยสิไม่ต้องมาเปิดใหม่
เอาไปหนึ่งกะโหลก กะโหลก
เดี๋ยวหนูเปิดใหม่ได้
ใหม่หนูเปิดแล้วค่ะ เราไปตัวที่สามแล้วเร็ว
ตัวที่สามหนูว่าน่าจะเป็นผู้หญิง
หนูยังมีคิวต่อไม่ใช่เหรอ
ฮะ
หนูมีคิวต่อไม่ใช่เหรอ
มีคิดตัวนี้ อยากได้เฉลยปะล่ะ
จะไม่เชื่อเสียงแล้วเชื่อรูปดีกว่า คนนี้ใช่ไหม ดูรูปมาเลย
แบบยังไม่จบเขาพูดของเขายังไม่จบอันนี้หนูให้นานเลยเป็นพิเศษ แค่นี้แหละ
สักยี่สิบอ่ะ
ขอดู
เสียงอ่ะ สิบหก
สิบหก อ่ะ
นี่ไงเอายี่สิบห้าไง
<laughs> นี่นะ
ไม่สิบห้าแค่นั้นแหละ
ฮะแม่เท่าไหร่
อ่ะสิบหก
สิบหก
ก็ใกล้เคียงสิบห้าไง
เพราะฉะนั้นเขาอายุสิบแปด
เท่าไหร่นะว่าทายเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
ไกลเกิน
คนตัวเล็ก
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าห่างไปเจ็ด
คนนี้ชื่อว่าชิโนบุ
หนูทายเท่าไหร่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเขาอายุเท่าไหร่นะ
ใช่ สิบแปด
แม่ทายสิบหกอุ้ยสองปีเอง
อ่ะ คนคนนี้ชื่อชิโนบุต่อมา บอกเลยชื่ออุซุย
อุซุย
อ่ะให้ดูต่อก็ได้นะ
ไม่ใช่ความไว้ก็ได้ไม่เห็นแล้ว
ไม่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 อันนี้ไม่ใช่เฉลยชื่อเฉยตัวละครเฉยๆจะได้ไม่ต้องพูดนะ <laughs> ดิฉันคนเก่งไปดูไป
ค่ะเป็นคนเก่ง
อาจจะ ใช่ฉันเก่ง อืม อยู่ไหนวะคลิปคลิปหาย อ๋ออยู่นี่นี่เอง
นี่ไปแคปมาแต่ละเลย
มันต้องมากดขี้เกียจ
なんだ、鬼を連れた鬼殺隊員っつうから派手なやつを期待したんだが。
ตัวมันบังอ่ะช่วยไม่ได้
โอ้ยยี่สิบเจ็ดแหละ
ไม่ถึงหรอก
เสียงกับหน้าตรงกัน
ยี่สิบสอง
คนนี้อายุ อายุเท่าไหร่ อะไรนะแม่บอกอะไร
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสอง
มาได้ไปเลยเพราะคนนี้อายุยี่สิบสาม
เย้
แต่ไม่แต่มันยังไม่ตอบกู
คนวาดคนเดียวกัน
คนวาดคนเดียวกัน
ใช่
คนภาคก็คนเดียวกัน
ไม่ได้คนเดียวกัน
をずっとかばっていたなんて。素敵な兄弟愛。けなげだわ。
จริงค่ะ
เด็กมาก
เด็ก เรื่องเดิมปะเนี่ย
เริ่มเดิม
รูปรูปรูปขอดูรูปหน่อย
คนนี้มี คนนี้มีชื่อว่ามิสลีค่ะ
มิสรี
ชื่อน่ารักไหม ชื่อน่ารักไหม
ทำไมฟังเสียงโลกหน่อย
น้อ
อุ้ยน่ารักก็
ง คนวาดก็คนเดียวกันนะ
เอ่อ ใครทายก่อน เมื่อกี้ใครทายก่อน
แม่
ต่อไปป้าป้า
สิบเจ็ด ปากก็ได้อะ
ต้องสลับกันสิจะมาทายก่อนได้ไงงั้นก็สิบเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวอะ
แม่
โลภมาก โลภอ่ะ
แม่จะเอาคำใบ้ไหมมีคนละห้าที
เอาลืมไปเลยไม่ต้องหรอก
ไม่เท่าไหร่
คำใบ้คนละห้าทีแปลว่าอะไร
ก็คือคนละห้าครั้ง
ใบให้อ่ะเหรอ
ใช่ไปให้
เอาใบมาหนึ่ง
อ่ะคนนี้ คนนี้เสียงเขาเลยดูหวานๆใช่ไหม
อ่า
แต่ความจริงเขาอายุ ประมาณแบบเกือบยี่สิบแหละ
อืมใบได้ไกลมากเกือบยี่สิบก็ฟ้าทายไปแล้วสิบเจ็ดฟ้าลอกแม่เดี๋ยว สิบเก้า
คำตอบที่หนึ่งคือสิบเก้า ยี่สิบมาก ทำไมรู้ได้ไงคะว่าเป็นสิบเก้า
มั่ว มั่ว
เอาเขากะที่หน้าตาเขาดูหน้าออก
บอกไปเลยบอกไปเลยว่ามั่ว
ไม่หนูไปดูจากในเน็ตเลย ไม่เชื่อเน็ตก็ไม่รู้แล้วนะ
โอเค
หรือจะไปถามนักพากย์
เออ เออจะว่าเขามั่วได้ไง
หมายถึงคุณแหม่มมั่ว
เขาไม่ได้มั่ว
ไม่ใช่คุณตาลมั่ว
อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป
เอาตัวต่อไปนะ
なんというみすぼらしい子供だ。かわいそうに。生まれてきたこと自体がかわいそうだ。
ขอได้ขอได้ รูปดิ
รูป
รูปเป็นสิ่งที่ตัดสินได้ง่ายสุด
หนูลืมชื่อ
หล่ออ่ะ
อ๋อ เขาน่าจะไม่หล่อ
ฮะ
คนละคนเหรอ
เสียงอาจจะโอเคแต่ว่าหน้าตาน่าจะไม่ค่อยหล่อ
ชื่ออะไร
หน้าตายังกับผีนะ
อุ๊ย
เขาเป็นพระเหรอ
เพราะให้ป้าทายก่อนเลย
เดี๋ยวจะ ให้ว่าเล่าอดีตไหม
เอาก็ตามแหม่มสิ
เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมเขาต้องทำมนู
โอเค
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบหก
คุณล่ะทายว่าอะไร
อืม
โอเค ประวัติความเป็นมาไม่ต้องเล่า
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า
คนนี้อายุยี่สิบเจ็ด
เย้
ใช่เหรอนี่เราเท่ากันแล้วเหรอ
อะไรเหรอ
เท่ากันแล้วเหรอ
ใช่เท่ากันแล้ว
สี่ต่อสี่เหรอ
สามต่อสาม
เนาะ
อันนี้คนที่หกไง
คนนี้คนที่ หกเอาไปคนที่เจ็ด
หกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ใช่หก เออหนูมีเนี่ยอ่ะดูป่ะ
อืม
ชื่อดิมา
ชื่อเนี่ยเอาไปเลย
คนที่เจ็ดชื่ออะไร
อันนี้ออก
ชื่ออะไร
อ่านลายมือตัวเองเนี่ย คิดติดกัน
มุอิจิโร่
มุยจิโร่ เขาบอกเลยเขาน่ารักมาก
なんだっけ、あの雲の形。なんて言うんだっけ。禰豆子。
เสียงยี่สิบสอง ดูหน้าก่อน
เอามา จะดูคำตอบ
เอา จะไปดูอะไรเรา
คนนี้มาถ่ายว่าอะไร
เสียงเท่าไหร่เสียงเท่าไหร่
เดี๋ยวดูนะ
อ๋อ
เท่าไหร่จะเสียงเสียงเท่าไหร่
เอาเสียงก่อน
เสียงยี่สิบ
นี่เรา
เอาคำใบ้ไหม
โอ้เด็กตัวนี้
บอกเลยไม่ถูกเลยสักคน ไม่ถูกเลยสักคนเอาไหม
เอา ไม่เอาเอาใหม่ดิก็นี่ดูหน้าแล้วเอาสิบหก
อ่ะ
สิบสี่ก็ได้
คำตอบที่ถูกนั่นก็คือ เขาอายุ อายุ แม่ทายถูก
สิบสี่เลยเหรอ
สิบสี่ บอกเลยว่าประวัติของเขา เขาฆ่าอสูรแล้วว่าเป็นเสาหลักได้ เพราะว่าเขาเด็กที่สุดในกลุ่มแล้ว
ว้าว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 นี่ขนาดไม่ได้ดูเลยนะ
เป็นเด็กอัจฉริยะ
นี่ขนาดไม่ได้ดูเลยนะ
อ่ะ
โอ้เออเออตื่นเต้นลุ้นดีเพราะไม่รู้จักตัวละคร
สิบแปด
อืมอืมมันเดี๋ยวถึงนี้แหละ
เสียงดนตรีไม่รู้ได้นะคะ
เฮ้ย มันไม่มีคำพูดเลยเหรอ อ๋อนี่ อ๋อหนูรู้แล้วเป็นใคร เขาชื่อซานิมิ ส่วนเมื่อกี้ชื่อ
体全体どういうつもりだ。人を守るために戦える？
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจคำว่าเอื้อนะ
そんなことはな。ありえねえんだよ、バカが！
ไม่ต้องสนใจคำว่าเอื้อคนอื่น
หน้าหน้าดูหน้า
น่าน่าเป็นเสาหลักที่ดี
นี่ตัวที่เก้าอ่ะ
สิบแปด
เท่าไหร่นะ เดี๋ยว เออไม่ใช่หน้านี้โอ้จะไม่ได้นะรู้เฉลย แต่ยังไงรู้ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่ไม่รู้จัก แบบพลังของเสาหลัก เพราะหนูเขียนพลังไว้ข้างหน้า เก่งปะล่ะ
เก่งมาก
รอบคอบ
นี่มันสองแล้วนะ
เดี๋ยวหนูก๊อปซานิมิมาเป็นอะ แล้วมันมาจากกับตัวนี้
ไม่มี
เดี๋ยวนะ ก๊อปลมมาหรือยังเอ้าไม่ก๊อปลมอ่ะ ขอเวลาแป๊บนึงนะ ไปก๊อปลมก่อน
ก็ไป search รูปอะไรก็ได้เลย
แม่ไปซื้อรูปมาให้หน่อยอืมอืมอืม
ไม่ถึงยังยังไม่มีรูปเหรอ
อืม
ใช่ฉันยังไม่มีรูป <laughs> ขอโทษที
มีแต่เสียงมาเหรอ
มีแต่เสียงอ่ะ <laughs> เออเออ อืม
ชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยว พิมพ์ได้ละ อืม
ดูรูปใหญ่ได้ไหม
ตัวไหนอ่ะจิ้มมาสักรูป
ทุกตัว
เออกดกดในรูปใหญ่นะ
สิบหกสิบหก
เอิม
ตัวเนี้ยเหมือนสิบหกเลย เนี่ยอันเนี้ย
บอกเลยในตระกูลเขาเป็นในการ์ตูนอ่ะเขาเป็นคนที่เข้มงวดมากแต่ไม่รู้ว่าทำรูปมันยังไงเป็นแบบนี้นะ
อ่ะสิบหกแหละ
อ่ะสิบเก้า
เก้า ไม่สิบหก เฉลยเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด
อุ้ยมาถูกเฉยทำไมหน้าเด็กจังวะ
น่าเด็กกับ
หน้าเด็กอยู่นะ
ยี่สิบเอ็ด
อ่ ไปอันต่อไป
เอาไปคนที่เก้าไอ้ยข้อที่เก้า
เก้าแล้ว
ใช่
คุณแน่ใจนะ
ไม่ใช่สิ
อ๋อ ซาซิมิคนที่เก้าไม่ใช่เหรออ๋อหนูลืมไป เขามีอูบันไดด้วย
ก็เอาไปแต่เป็นคนที่เก้าไป
โอเคนะ
เสียงเสียงเสียงอุปไนเออเสียงเสียงเสียง
เสียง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  อ๋อเสียงเสียงเสียง
อุปไนอุปไน
ก็
ことより富岡はどうするのかね。
เดี๋ยวมีอีกไหม
今の君はどっちなの？
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนละคน เดี๋ยวนะแล้วเสียงโอมันไดอยู่ไหนอะ เอาอีกแล้วลืมก๊อปอีกแล้ว สวย <laughs> ตอนนั้นหนูก็จำได้ว่าหนูก๊อปมาแล้วนะ มันหายเลยเดี๋ยวนะ ไปแล้ว
หายเทคโนโลยีมาก
ฉันเก่ง
ฉันเก่ง
อ่าตอนที่โอเบอร์ไนพูดก่อน เออก็ปีนอยู่บนต้นไม้ฉันอยู่บนต้นไม้ เสียงมาแล้วนะ
คนนี้
โอเคขอรูปด้วย
ยี่สิบ
อืมดูรูปดีกว่า
เสียงอ่ะยี่สิบ
ลูก
ยี่สิบ
เขาเป็นสาวนะรู้เหรอ
รู้
เอา
สิบแปด ยี่สิบยี่สิบแม่ยี่สิบ
งั้นก็ยี่สิบสาม
คุณแน่ใจนะ
แน่เจ๊ชัวร์
ยี่สิบสาม
ฉันจะกดดันของคุณแต่ฉันไม่รู้ว่ากดดันเธอทางไหนอะ อืมโอเค
ยี่สิบสาม
ยี่สามอ่ะไม่เท่าไหร่
ยี่สิบ
เขาอายุอายุ
สิบเจ็ดหรอ
แฮมแฮแดแดมแฮม แฮม เดี๋ยวหนูชี้เลย อายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
แม่นมากอ่ะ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 
มันถ่ายเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
เอ็ด
อืม เข้าใจปะ
เขาอายุยี่สิบเอ็ด
ใช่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 คนต่อไป
โอเค
โคตรโจอะ เดี๋ยวให้ดูรูปอะไรนะ
ใช่ดูรูปเลย เสียงไม่ค่อยแม่นเลยอะ
今の君はどっちなのかな？
ทีแหละ
เอารูปมาเลย เสียงแม้ว่าคนเดียวกันนี่แหละ
เออเอาหนูหนูเอาผิดรูป อะไรเงี้ยดีขึ้นไหม
หนักไม่ได้แล้ว
ก็แบบตอนแรกมันอย่างนี้ตอนเนี้ย โอ๊ย
หนักอ่ะ
มีอีกนะแต่ว่าต้องใช้ตัวช่วย
อืมอ่าใช้ใช้
ต้องสองคนดิ
เนี่ยป้าใช้ตัวช่วยเห็นไหม
ใช้สองคนเลย
ต้องใช้สองคน
ไปใช้สองคนเลยอ่ะ
อ่าใช้ใช้ใช้ ฮันนี่
อืม
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ดีกันไหม
เสียง
หน้าหนุ่มแต่ความจริงเขา
แก่มาก
อ่าไม่ให้ไม่ให้นะไม่ต้องใช้คำใบ้ละ ใครจะใช้คำใบ้
ไม่ใช่เอาไทย ถ้าแก่มากเอาสามสิบเลยนี่
เฮ้ย ไม่ ไม่เกินสี่สิบ
ตัวละครก็ไม่
ไม่เกินสี่สิบก็ว่าสามสิบไง
โอ้โห
อ่ะ
ไม่เกินสี่สิบเลยเหรอ ตัวละครอ่ะเหรออายุไม่เกินสี่สิบเลยเหรอ
ไม่ถึงสี่สิบ พอจำได้ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อสามสิบเหรอ
สามสิบ
อืม
สามห้า
หนูให้ลดครั้งเดียว
ไม่ลด แล้วฟ้าต้องลดไหม
ลด
ลดอีก
ใครก็ได้ช่วยลดที ดูหน้าตาเขาจังหนุ่มทำไมทายกัน
ก็หนูบอกว่าอยู่เยอะอะ งั้นเอายี่สิบหกอ่ะ
ยี่สิบหก
มันผิดที่คำใบ้อะเว้ย
เอาสามสิบก็ได้ไปแล้วแต่
เอา
สามสิบนะ
เอายี่สิบหกอ่ะ
เอาสามสิบไหม
สามสิบจ้ะ
อ่ะ ถ้าแม่ทายแม่นนะ ถ้าแม่ทายไม่แม่นอ่ะปายอาจจะชนะไปเลย
เป็นคำตอบสุดท้ายยัง
อืม ตายแล้ว
สามสิบเป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว
อืมก็เห็นไงสามสิบแล้ว
แม่นะคะ ยี่สิบเจ็ดเป็นคำตอบสุดท้าย
เอาจริงดิ แม่อยากให้ปาชนะเหรอ ไอ้ทุกคนทาย ทุกคนไป search ในเน็ตได้เลยเดี๋ยวจะรู้เองว่าใคร
ยี่สิบเจ็ด
ไม่แน่ใจนะ คำตอบที่ถูกคือ
คือ เต้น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 
โอ้ยเราไม่แน่ใจ
เอาไปดูเองนะ
ให้ดูเฉลย เราไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
เนี่ย
คนนี้ไงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามสิบสาม
สามสิบสาม
อุ้ย
เยอะปะ เขาเป็นอาจารย์คนแล้วนะ
โอเค
เขาเป็นคนที่เก่งมากในเรื่อง
ตกลงกี่คะแนนต่อกี่เท่ากันเหรอ
เท่ากันห้าต่อห้า
ห้าต่อห้าเย้
อย่างนี้ก็ไม่ ไม่มีบทลงโทษ
ไม่ต้องมีปิดกล้องปิดกล้องปิดไลน์ ฮะ
เอาสักตัว จัดไปเอาสักตัว
เฉลยหมดแล้ว
จะได้รู้ผลแพ้ชนะ
เฉลยหมดแล้ว
ฉันอยากรู้ผลแพ้ชนะ
เฉลยหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ยังความจริงมันยังมีฉันอยากได้อีกตัวนะแต่ฉันจะไม่ให้ฟังเสียงเด็ดขาด คิดว่าคุณจะได้นะ
เฉลยหมดแล้วไม่ใช่เหรอก็ต้องไปนั่งหาเฉลยอีกเหรอ
ไม่ อันนี้ไม่ต้องอันเนี้ยเชเดี๋ยวฉันมาทายด้วย อืม
กดเข้าไปสิ
มันไม่ใช่รูปอ่ะ
กดเข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ stop
มันจะมีเหรอ
ไม่มีมันจะเป็นอันนี้
มันไม่มีมันคือ spoil ดูแค่นี้ก็พอ
ยี่สิบเจ็ด
อ่า สามสิบ
ทำไมถึงทายกันแบบนั้นอ่ะ
อ้าว
หนูผิดหวังอ่ะ
ไม่ใช่เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวหนูบอกให้ละกัน
โอเค
คนนี้
ไม่นะ
เกินหนึ่งร้อย
เกินหนึ่งร้อยไปไม่เป็นเลยนะติ่ง
แล้วเกินหนึ่งร้อยแล้ว ไม่ถึงเท่าไหร่
เขาเป็นอมตะเหรอ
อันนี้เขาถูกดัดแปลงเหมือนคล้ายๆหุ่นยนต์อะ
เอาเล่าประวัติเล่าประวัติประวัติ เล่าประวัติ
เล่าประวัตินะ
อืม
เออหนูว่าแบบนี้ไม่ได้ คือเมื่อก่อนเขาอยู่มปลาย แล้วเขาก็อยู่ในโรงเรียน
ก็ตายตอนนั้นแหละ
อยู่โรงเรียนทหาร หลังจากนั้นเขาก็ต้องแบบทีนี้มันจะมียาหนึ่งเขาไปทดลองกับหนู
อืม
แล้วมันปรากฏว่ามันดี เขาก็เลยมันแบบตัวเนี้ย คือหนูตัวเนี้ยเอาไปอยู่กับหนูตัวอื่นๆ แล้วฆ่าหมดเลย คือยาคือดีมาก เอาไปเอาสงครามได้เลย
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ให้เด็กหนุ่มคนเนี้ย แต่ความจริงเขายังผมดำอยู่
กิน
เออ หลังจากนั้นก็ให้มาทดลอง หลังจากนั้นพอทดลองไปเสร็จ เสร็จ หลังจากนั้นเขาก็ นั่นแหละ
เขาไม่ตายอีกเลยเขาเป็นอมตะ
เขาก็เป็นผมสีดำ เอ้ย ผมสีดำก็เป็นผมสีขาว แล้วก็มีพลังที่เก่งมาก
ร้อยยี่สิบ
แล้วก็สงครามนั้นอะ
เกินมา
คือ เขามันมันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่ามันจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่จะมีดาวอยู่ตรงหลังเลข
อืมอืมอืม
เห็นไหมมันจะมีดาวอยู่นี่
อืมอืม อืม
สังเกตมันจะมีดาว นั่นแหละ กลุ่มกลุ่มนั้นจะเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็
ทายได้ยัง
แล้วก็ เขาสงบสงครามแล้วเขาก็หายไปเลยสามร้อยปี
อุ้ย
มันก็เกินสามร้อย
เกินร้อยเกินสามร้อยไปอีก
งั้นก็เอา
แล้วแล้วแม่ก็ต้องไปบวกกับอายุตอนที่อยู่มปลาย
สามร้อยสิบหก
งั้นป๊าป๊าก็เอาสามร้อยยี่สิบเอ้ย
หก
มอปลายนะจ๊ะมอปลาย
สามร้อย สามร้อยสิบเจ็ด
โหลอกมาก ลอกแบบใกล้เคียงสุด
อันนี้หนูไม่มีคำตอบนะ
อ่า
แต่ว่าหนูคาดเดาว่าเขาน่าจะประมาณนั้นแหละ สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยยี่สิบหก อะไรทำนองนี้ ถึงประมาณนั้นหรือสิบสามก็ไม่แน่ใจ เพราะตอนนั้น อยากดูรูปเหรอ ตอนนั้นอยากดูรูปเหรอ
ๆคือตอนนั้นอะคือตอนเนี้ยใครจะชนะอยากรู้ใครจะชนะ
หรือต้องก่ออีกแล้วเหรอฉันต้องก่อให้เธอเหรอฉันไม่เข้าใจ ไปช่วยกันหาหน่อยนะ
สรุปแล้วเราหามาแล้วสามสิบนาทียังไม่เจอ
รูปอะ ไม่ใช่สามสิบนาที น่าจะยังไม่ถึง ยังเป็นปริศนาอยู่เม้นไว้นะ
เราไม่รู้ว่าริฮิโตะ
เม้นไว้ มันต้องบวกไปสามร้อยปีแน่แล้วก็ต้องบวกกับมปลายของเขา
เราสรุปว่าเราไม่รู้ว่าริฮิโตะอายุเท่าไหร่
ใช่อุ้ยตกไม่ดูอ่ะให้โลโลไป search เอาเองแล้วกัน แล้วก็ search แล้วมันหาไม่เจอ
โอเค
หรือใครอยากเอาเป็นแบบมั่วๆ แล้วก็เอาตรงเลขที่ดาบเขาก็ได้นะ ห้าพันเจ็ดร้อย
ไปผิดคลิป
เอ้ย ตอนมปลายเขาจะอยู่ห้าเจ็ด
โอเค
ไม่ถึงหรอกว่าไปแล้ว
ร้อย
ไปพอ
โอเค ตอนนี้แล้วก็ยังเป็นปริศนาอยู่ แล้วก็อย่าลืมนะไปเม้นด้วยนะ ถ้าไม่เม้นฉันก็ไม่มีคำตอบแล้วแหละ ใครที่รู้อายุของนิฮิโตะหรือว่าไปดูมาจากในการ์ตูนแล้วเขาเฉลย ก็นั่นแหละ บอกด้วย
จะได้รู้ว่า
แล้วก็ bye bye
ป๊ากับแม่ใครชนะใช่ไหมบ๊ายบาย
ไป